ครับผู้ชมทางบ้านครับตอนนี้เรากลับเข้าสู่ช่วงที่2ของรายการนะครับช่วงแรกนะครับเราได้คุยไปแล้วนะครับในเรื่องราวของต้นเหตุและปัญหาของโรคเสื่อมที่มันไปส่งผลต่อเซลล์อะไรในร่างกายเราและภายนอกและภายในนะครับว่ามีหลากหลายมากพี่หมอ
ใช่
แล้วทำให้เราก็รู้สึกว่าก็กลัวนะเพราะหลายอย่างที่เกิดขึ้นอย่างเห็นได้ชัดก็เรื่องผิวพรรณหน้าตา
อืม
นะครับไม่ว่าจะเป็นอะไรหลายอย่างรวมถึงตอนนี้เรากลับมาพูดในเรื่องราวของปัญหาบางคนเนี่ยหลอดเลือด
อืม
เสื่อมพอหลอดเลือดเสื่อมปุ๊บเนี่ยมันตามมาหลายๆเรื่องราวที่เราน่าจะต้องแบบว่า โอ้โหใส่ใจให้มากขึ้นถามว่ากลัวไหมกลัวนะเพราะถ้าเป็นแล้วเนี่ยโอ้โหมันบานปลายหลายเรื่องเลย
อืม อืม
นะครับวันนี้พี่หมอมาจะพูดในเรื่องราวของ การป้องกัน
ใช่
การดูแลแล้วก็เรื่องราวของเซลล์ซ่อมเซลล์ฮะ
ใช่นะก็ในแง่ของอย่างที่บอกนะครับเรื่องของความเสื่อมเนี่ยเป็นโรคที่นะวันนี้เนี่ยทางการแพทย์ปัจจุบันเนี่ยก็ไม่สามารถทำอะไรได้นอกจากชะลอให้ยาแก้ปวดพาอุปกรณ์ อวัยวะใหม่ใส่อุปกรณ์ไปเลยนะครับเพื่อไปชดเชยอวัยวะที่มันพังแล้วนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกนะครับว่าโดยธรรมชาติของร่างกายเราเนี่ยเรามีกลไกในการที่จะซ่อมแซมตัวเองโดยการที่จะมีสเต็มเซลล์ในการฟื้นฟูนะครับนะแต่เมื่อเซลล์ของร่างกายเราเสื่อมสเต็มเซลล์ของเราก็เสื่อมตามไปด้วยดังนั้นการฟื้นฟูมันก็ไม่เกิดขึ้นมันก็เกิดปัญหาเกิดโรคแห่งความเสื่อมตามมานะครับนะก็จึงมีการคิดกันว่าเอ๊ะแล้วถ้าเกิดเราเอาสเต็มเซลล์ใส่เข้าไปหรือไปซ่อมแซมฟื้นฟูล่ะนวัตกรรมนี้ก็มีการคิดค้นค้นคว้าแล้วก็วิจัยอยู่ตลอดเวลาแล้วก็พบว่าในหลายๆโรคเนี่ยเราก็มีการนำมาใช้เพื่อที่จะช่วยชะลอหรือยืดความเสื่อมเหล่านั้นนี่นะครับให้มันเกิดปัญหาน้อยที่สุด
อืม อืม ครับ อืม
แล้วก็ให้ร่างกายเกิดการซ่อมแซมตัวเองให้กลับไปเป็น ดังเดิมให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับซึ่งในการใช้สเต็มเซลล์กับสิ่งเหล่านี้เนี่ยเราก็มีการใช้กับเรื่องของภาวะสมองเสื่อมเส้นประสาทเสื่อมนะครับในแง่ของเบาหวานที่เบต้าเซลล์มันเสื่อมนะในแง่ของเรื่องของโรคหัวใจและหลอดเลือดนะครับนะในแง่ของ
อืม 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 ครับ
เสื่อมสมรรถภาพทางเพศก็มีการใช้
ที่พี่หมอบอกว่าผู้ชายบางท่านก็เสื่อมสมรรถภาพทางเพศได้เพราะว่าหลอดเลือด
ใช่ ในแง่ของข้อเสื่อมนะในแง่ของจอประสาทตาเสื่อมนะเรื่องว่าโรคเสื่อมอะไรทั้งหลายเนี่ยเราก็มีการนำสเต็มเซลล์เหล่านั้นเนี่ยมาใช้ใน
ครับ
อวัยวะเหล่านี้ทั้งนั้นเลยในโรคเหล่านี้ทั้งนั้นเลยนะครับซึ่งโดยหลักการของการใช้สเต็มเซลล์เนี่ยก็คือว่าเอาสเต็มเซลล์มาแล้วก็ทำยังไงก็ได้ให้มันไปใกล้อวัยวะนั้นมากที่สุด
ครับ อืม
ดังนั้นตัวที่มักจะ apply ได้ง่ายก็คือผิวพรรณเนี่ยมีการเอามาฉีดนะ
อืม ครับ
ตามข้อมีการฉีดเข้าไปรอบข้อนะพวกนี้จึงเป็นอันที่เรียกได้ว่า
อืม
ทำแล้วเห็นได้ทันที
ครับ
นะแต่ในแง่ของโรคหัวใจ
อืม
จอประสาทตาหรือสมองนี่จะเอาสเต็มเซลล์วิ่งไปสมองทำยังไงนะหัวใจยังทำได้นะหัวใจก็มีการวิจัยด้วยการที่เอาท่อเนี่ยสวนเข้าไป
อืม ก็ยังคิดอยู่นะอืม
เหมือนกับสวนไปถ่ายทำบอลลูนน่ะ
อ๋อเหรอ
เวลาบอลลูนก็จะสวนท่อเข้าไปตรง
อะฮะ
เส้นเลือดบริเวณขาแล้วก็สวนสวนสวนจนไปใกล้กับจุดที่เกิดเหตุแล้วก็เอาบอลลูนถ่างขยาย
ครับ อ๋อ อา
ถูกไหมดังนั้นเมื่อเอาสวนหัวใจสวนไปปุ๊บเขาก็เอาสเต็มเซลล์พ่นเข้าไปตรงนั้นเลย
อืม
นะเพื่อจะไปซ่อมหลอดเลือดตรงนั้นด้วยนะก็มีการใช้ในแง่มุมนี้นะครับเยอะเลยทีเดียวนะครับแล้วก็พบว่าได้ผลดีด้วยนะครับรวมไปถึงพยายามที่จะไปฟื้นฟูเบต้าเซลล์นะหรือสมองที่เสื่อมอย่างที่บอกนะครับมีการผ่าตัดลูกตาเพื่อเอาสเต็มเซลล์ใส่เข้าไปในดวงตาเพื่อป้องกันจอประสาทเพื่อใช้ในการรักษาจอประสาทตาเสื่อม
อืม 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 ครับ เออ
นะอันนี้ก็มีนวัตกรรมที่ใช้ด้วยนะคำถามก็คือว่าเอ๊ะแล้วสเต็มเซลล์ที่เรานำมาใช้ในการวิจัยพวกเหล่านี้นะครับหรือในการที่เริ่มเอามาใช้กันเนี่ยเอามาจากที่ไหนกันบ้างนะแน่นอนเนี่ยก็สเต็มเซลล์เนี่ยสามารถที่จะมาจากหลายแหล่งมากเลย
ครับ เออ ครับ
นะครับอาจจะมาจากสัตว์อื่น
อืม
นะซึ่งอันนี้ก็เรียกได้ว่าก็ต้องระมัดระวังการใช้พอสมควรนะมันขึ้นอยู่กับกฎหมายของแต่ละประเทศว่าเปิดโอกาสมากน้อยแค่ไหนบางประเทศก็เปิดโอกาสให้ใช้สเต็มเซลล์จากสัตว์ได้นะครับนะสเต็มเซลล์จากมนุษย์ด้วยกัน
อืม ครับ Open มากอา ครับ อืม
นะคำถามก็คือว่าเอ๊ะเอามาจากใครนะ
อืม
ซึ่งถ้าเกิดว่าเอามาจากแม่ที่ตั้งครรภ์แล้วก็เอาทำแท้งนะเราสเต็มเซลล์จากเด็กมาอันนี้ก็ดูหมิ่นเหม่แล้วก็ผิดกฎหมายซึ่งบางที่ก็
อืม อืมอืม
กฎหมายไม่รับรอง
ครับ
นะครับนะแต่บางแล้วก็บางทีเนี่ยมันก็ผิดมนุษยธรรมนะมันก็คือว่ามีการฆ่าสิ่งมีชีวิตอะฆ่าคนอะพูดง่ายๆนะครับนะ
อืม อืม อืม
อีกอันหนึ่งก็คือไม่ต้องมีการฆ่าใครนะก็บางทีเอาสเต็มเซลล์มาจากเด็กโดยที่เอามาจากรกบ้าง
อืม อืม
เอามาจากเลือด ของทารกบ้างนะเอามาจากฟันน้ำนมของเด็กบ้างอันนี้ก็เป็นการเอาอวัยวะมาเพราะว่าเราอย่าลืมว่าสเต็มเซลล์ไม่ได้มีเฉพาะสิ่งมีชีวิตที่เป็นตัวอ่อนเท่านั้น
อืม ครับ
แต่เมื่อโตเต็มวัยแล้วเนี่ยยังคงมีสเต็มเซลล์อยู่
อ
ดังนั้นการเอาสเต็มืเซลล์จากตรงนี้มาก็ยังดูโอเคไม่มีการฆ่าอะไรแล้วบางทีอวัยวะเหล่านั้นเป็นของที่ต้องทิ้งอยู่แล้วอย่างรกอย่างเลือดสายสะดืออะไรอย่างนี้นะ
ม อืม อืม
มันเป็นการทิ้งอยู่แล้วก็เอามาใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับนะนอกจากนั้นแล้วยังมีสเต็มเซลล์ที่เอามาใช้ได้อีกก็คือสเต็มเซลล์ของเจ้าตัวเองนั่นแหละ
ครับ อะฮะ
นะซึ่งเอามาจากไหนล่ะต้องฆ่าตัวเองไหมไม่ต้อง
เออ
นะเอาอวัยวะที่เราเหลือกินเหลือใช้นั่นก็คือไขมัน
เออ ครับ
เป็นส่วนที่เราไม่ต้องการ
อืม
แล้วเราแทนที่เราจะทิ้งไปเราก็เอามาสกัดเป็นสเต็มเซลล์
อืม
ดังนั้นก็มีการดูดไขมันของตัวเองออกมา
อืม
แล้วก็เอาไปปั่นแล้วก็คัดแยกแล้วก็เพาะเลี้ยงเป็นสเต็มเซลล์
อืม
แล้วก็เอาฉีดกลับเข้าไปเพื่อใช้ในการซ่อมแซมและรักษาและฟื้นฟูตัวเอง
อา
อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ค่อนข้างเรียกได้ว่าหนึ่งปลอดภัยแน่ๆ
อืม
นะไม่ผิดกฎหมายแน่ๆเพราะว่าณวันนี้หลายๆประเทศก็อนุมัติในแง่ของสเต็มเซลล์ตัวเองนะเอามาฉีดกลับเข้าตัวเองเนี่ย
อืม อืม คือจากตัวเราเอง
ไม่มีปัญหานะครับก็จะใช้ได้นะครับแล้วก็มีการค้นคว้าวิจัยในเรื่องนี้มากพอสมควรเลยทีเดียวนะแล้วก็มีการนำมาใช้ในคนไข้กลุ่มนี้
อืม ครับ อืม ครับ
วันนี้เราก็มีตัวอย่างคน
น่ารักมากเป็นคู่ครองชีวิตที่ดูน่ารักมากพี่หญิงนะครับเป็นคนไข้ท่านหนึ่งที่ติดตามรายการมาแล้วรู้สึกว่าอยากจะดูแลเพราะว่าตัวพี่หญิงเองเนี่ยมีปัญหาในเรื่องราวของหลอดเลือดเสื่อมแล้วก็มีปัญหาของโรคเบาหวานจอประสาทตาเสื่อมมีหลายกลไกที่เสื่อมครับเดี๋ยวลองไปฟังบทสัมภาษณ์ของพี่หญิงครับต่อความรู้สึกนะครับในการที่ใช้โปรแกรมเซลล์ซ่อมเซลล์กันดีกว่าครับไปฟังครับ สิ่งที่มาของที่จะใช้ภาวะเนี้ยนะครับสเต็มเซลล์จาก fat เนี่ยพี่หญิงมีเรื่องราวอะไรครับที่มีปัญหาเกี่ยวกับร่างกายช่วงที่ผ่านมาครับ
ก็เริ่มแรกทีเดียวเนี่ยพี่เป็นเบาหวานเบา
เป็นโรคอะไร ครับ
อืม
หวานพี่300กว่าไม่ลงเลย
ครับ
อืม
ครับ
แล้วก็พี่เป็นโรคหัวใจโต
ครับ
นะคะแล้วก็ความดันสูง
ครับ
อืม
ความดันสูงหัวใจโต
ใช่ ใช่
จอประสาทตาเสื่อม
ใช่แล้วก็ตอนนี้เบาตอนที่จะมาพบกับคุณหมอมาศเนี่ย
แล้วก็เส้นเลือด ครับ
พี่ก็เบาหวานขึ้นตา
อื
อืม
ม
ก็คือคุณหมอไปยิงตามารอบแล้วที่โรงพยาบาล
ยิงที่จอประสาทตาอืม
ใช่ค่ะ
ยิงตาเลยเหรอ
ยิงตายิงตาเจ็บมากเลยใช
ไม่เขาจะไปยิงที่จอประสาทตาคือลักษ
่
ครับ
ณะของเบาหวานขึ้นตาหมายความว่าเป็นเบาหวานแล้วน้ำตาลคุมได้ไม่ค่อยดีมาตลอด
ใช่ ค่ะ
ทำให้เส้นเลือดเนี่ยมันเสื่อมพอเส้นเลือดที่จอประสาทตามันเสื่อมเนี่ยมันก็จะทำให้จอประสาทตามันลอก
ใช่ค่ะ
พอจอประสาทตามันลอกออกเนี่ย
ค่ะ
เขาก็จะต้องยิงให้จอประสาทตาเนี่ยมันไปยึดติดกับที่เดิมไม่งั้นแล้วพอมันลอกหลุดเนี่ยตามันก็จะยิ่งมองไม่เห็นไปเรื่อยๆ
อืม อ๋
อื
นี่ก็คือวิธี
ม
อ
การ
ใช่ค่ะใช่
อืม
แล้ว status ที่ก่อนหน้านี้ครับคือเรื่องราวที่มีภาวะการอักเสบของเซลล์รวมถึงจอประสาทตาเสื่อมเนี่ยมันทำให้การมองหรือว่า vision ในการมองเห็น
พล่าขึ้น
ฮะ
มันมองแล้วมันมองอะไรไม่เห็นมันพล่า
มัน
อืม
ก็เลยไปปรึกษาคุณหมอคุณหมอก็ที่บอกมาแล้วจนพี่มาพบกับคุณหมอมาศเนี่ย
พลาด ครับ
ก็คุณหมอมาศก็แนะนำว่าให้ทำสเต็มเซลล์
จาก
โดยจากไขมัน
ครับ ครับ
พี่ก็ลองทำดูก็ครั้งนี้ก็เป็นรอบที่สองรอบแรกพี่ได้สเต็มเซลล์น้อย
ครับ ครับ
พอรอบสองนี่ได้เยอะ
อืม
มีความรู้สึกว่ามันชัดขึ้น
ชัดขึ้น
อืม
นะคะแล้วก็ไม่เพลียไม่เหนื่อย
เออ
ที่ชัดคือสายตาเนี่ยมองโฟกัสเวลากลางคืนหรือว่ากลางวันฮะ
สายตา ใช่ กลางคืนค่ะกลางคืนนี้พี่มองเห็นโดยที่ไม่ต้องเปิดไฟ
โอ
อืม มอง้เห็นนาฬิกาเนาะ
มองเห็นนาฬิกาเป็นตัวเลขตอนนี้พี่51แล้วค่ะ
อายุเท่าไหร่ครับขอโทษที
อืม
51 คือมองเห็นตัวเลขน่ะชัดเจนมากขึ้น
ค่ะ ใช่ ค่ะ
นะครับ
กว่าสมัยก่อน
ค่ะจากที่ว่าเราจะต้องใส่แว่นตาเพิ่ม
อืม อืมอืม
ใช่ไหมคะ
อืม
อืมอืม
ตอนนี้ก็รู้สึกมองอะไรเนี่ยไม่ต้องใช้แว่นตา
ครับ
ครับ
จะมองเห็นชัดขึ้น
อืม
ครับ
ไม่พลาดไม่อะไรเลย
แล้วเดินขึ้นบันไดชั้นสี่เมื่อกี้เล่าให้ฟังอ่า
เดินขึ้นบันไดพออยู่ชั้นสี่
อ่า
ครับ
เมื่อก่อนต้องพัก
ครับ
เออ
พักชั้นสองแล้ว
ฮะจริงเหรอ
อ่า
ก็ขึ้นพักประมาณสัก10 นาที
ขนาดนั้นเลยอะ
เออ
ฮะ
ตอนนี้เดินขึ้นป๋อเลยค่ะ
ขอถามนิดหนึ่งวันนั้นนะพี่หมอได้มีฉีดหัวเข่าด้วยป่ะฮะ
วันนั้นมีเข้าข้อสองข้างนะ
มี
ฮะ
เข้าสะโพกสองข้าง
ครับ
รอบดวงตาสองข้าง
อ่าฮะ
แล้วก็เข้าเส้นเลือด
ครับ
อ่าแสงแสงนวล
โอ้โหครบหมด
โอ้โห
มีหน้าเลยผลพวงของการดูแลเลยเริ่มดีขึ้น
ใช่ค่ะ
อืม
นะครับแล้วส่วนตัวเนี่ยพี่เป็นไงรู้สึกเรื่องราวของการใช้แฟตจากสเต็มเซลล์เนี่ย
พี่ก็ศึกษาอยู่นานเหมือนกันนะคะ
ครับ
คือกว่าจะตัดสินใจได้เนี่ยพี่ก็ลองเปิดดู แต่ว่า
ครับ
ข้อมูลที่เราได้มาเนี่ย มันก็ไม่ค่อยตรง เพราะเขาส่วนมากที่พี่เปิดดูเนี่ยก็คือเขาบอกว่าสเต็มเซลล์จากไขมันเนี่ยจะรักษาไม่ได้
อืม
แล้วเขาก็มีวิธีบ่งบอกส่วนมากจะไปทางด้านเสริมความงามมากกว่า
อืมอืม
ครับ
ใช่ไหมคะที่
อืม
ครับ
พี่อ่านเปิดดูปรากฏว่าพี่ก็เลยลอง จากที่คุยหลายๆคุณหมอคุณหมอก็แนะนำว่าอย่าไปทำให้รักษาทางของเขาดีกว่า
ครับ
จนพี่มีความรู้สึกว่า มันไม่ใช่แล้วอ่ะเราต้องลอง
ครับ
คือมันก็ต้องรักษาแหละเพียงแต่ว่าเรารักษามานาน
ใช่ เราต้องลองเปลี่ยนวิธีการรักษาใหม่
อ่า
ครับ
เพื่อมีอะไรที่มันใหม่ๆบ้าง
อ่าอ่า
ครับ
อ่าก็เลยตัดสินใจ
นะครับ
อ่า
ครับ
มาทำตรงนี้แล้วพอทำแล้วมีความรู้สึกว่าโอเคเลยค่ะ
อ่า
ครับ
อ่า
สมควรแล้วก็
อ่า
ได้เขาเรียกอะไรอ่ะได้ผลพลอยได้ที่ดีกว่าเดิม
อ่
ครับ
เยอะขึ้น
า อืม
อันนี้ต้องถือว่าเป็นวิทยาทานนะครับเป็นประสบการณ์เล็กๆน้อยๆนะครับที่เล่านะครับจากส่วนตัวเลยที่ได้รับเหตุการณ์ที่ดีเกิดขึ้นคือการดูดไขมันนะครับ
อืม
ค่ะ
มาทำสเต็มเซลล์นะครับและที่สำคัญเรามีเจ้าหน้าที่ทางด้านของแลบนะครับอาจารย์พิมพ์ใจมาช่วยพี่หมอมาศ
ค่ะ ค่ะ อ่
อืม
นะครับในการที่ว่าช่วยกันนะครับดูแลขั้นตอนต่างๆนะครับใช้เวลาทำตั้ง4ชั่วโมงกว่า
าใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
จนได้สิ่งดีๆนะครับกลับคืนมานะ
ค่ะ
อืม
ครับแล้วทำให้นะครับพี่หญิงดีขึ้นแต่สิ่งดีกว่านั้นเนี่ยนะครับเราได้ความรู้สึกดีๆจากครอบครัวนะครับคือแฟนของพี่เขาแอบยืนอยู่นะครับนี่นะครับคือแฟนพี่เขานะครับ
อืม เออ
ค่ะ
ก็น่ารักมาก
ก็ต้องขอขอบพระคุณคุณหมอมาศม
โอ้
ครับ
ากนะคะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ที่
อืม
สมควรแล้วที่พี่ได้มาฝาก
ครับขอบคุณมากครับ
อืม
สุขภาพไว้กับคุณหมอ
ครับ
อืมอืม
ได้ดูแล
อืม
ครับ
นะคะเพราะว่าไม่อย่างนั้นพี่ก็คงจะไม่รู้ว่าจะมี
อ่า
คำทิศคำทาง
โรคอะไรตาม
ครับ
มาอีก
ครับ
นะคะแต่รู้สึกว่าตอนนี้โอเคเลยค่ะ
ครับ
ชีวิตพี่โอเคขึ้นตั้งเยอะ
ครับผมนะครับขอบคุณมากครับ
นะคะ ค่ะ
ขอบคุณครับ
โอเคครับสวัสดี
ขอบคุณค่
ขอบคุณขอบคุณพี่
ครับ
ะขอบคุณค่ะ
หญิงมาก
เห็นไหมครับพี่หญิงนะครับก็เป็นคนหนึ่งที่เปลี่ยนแปลงและดูดีขึ้นแต่สิ่งสำคัญนะพี่หญิงนอกเหนือจากมีปัญหาเรื่องราวของโรคเบาหวานแล้วสิ่งที่เขารับและตอบสนองได้อย่างเร็วมากคือจอประสาทตาเสื่อมเนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่ขอบคุณพี่หมอมาศมากเพราะว่าคนไข้อ่ะมีความสุขและเขาก็ดีมากเลย
อืมนะอันนี้ก็เป็นนวัตกรรมอันหนึ่งซึ่งเรียกได้ว่า เป็น ความหวังอันใหม่นะของการที่จะนำเรื่องราวเกี่ยวกับสเต็มเซลล์มาใช้ในการแก้ไขปัญหาโรคเสื่อมซึ่งมันเป็นสิ่งที่ณวันนี้นวัตกรรม
ครับ
ทางการแพทย์แผนปัจจุบันก็ยังไม่มีอะไรที่จะไปช่วยชะลอหรือเรียกว่าแก้ไขให้มันกลับฟื้นฟูกลับมาเป็นอย่างเดิมได้นะครับ
ครับผมครับวันนี้ขอบคุณมากครับสำหรับพี่หญิงนะครับและช่วงนี้เราไปเบรกก่อนครับช่วงหน้าเรามีเรื่องราวที่ unseen ครับกับช่วงนะครับ Smart Makeover เปลี่ยนคุณให้ดูดีได้ในสไตล์แบบที่คุณควรจะเป็นนะครับพลาดไม่ได้ครับเดี๋ยวกลับมาพบกันครับ